เดือนที่แล้วมีคนดูไปตั้ง สิบเอ็ด ล้านวิว ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่คนกดติดตามอยู่แค่ สองหมื่นมันเป็นไปได้อย่างไร ช่วยกันกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับไอ้ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย ไม่อย่างนั้นเฮฟวี่กับ เอ็กดี และก็น้องโลลิจะโดนเจ้า Whitty จาก Friday Night Funkin' เปิดเพลง Ballistic เสียงดัง บ้านสั่นสะเทือนตายแน่นอน
กดให้หน่อยเถอะครับกดให้หน่อยเถอะครับกดให้หน่อยเถอะครับโอ้ยยังไม่อยากตายครับโอ้ยยังไม่อยากหัวระเบิดตอนนี้ครับโอ้ยกดให้หน่อยเถอะครับได้โปรดได้โปรดครับ กระทะเครื่องเทศและสารพัดของกุ๊กกิ๊กทุกคนอยู่ในครัว อืมน้ำน้ำน้ำ
โอ้ยสวัสดีเจ้าเฮฟวี่อ้วน
เออแฉลงมาทำไมเนี่ยโอ้ยมีแบบโอเคว่าไงโซเจอร์
โอ้ยสวัสดีเจ้าเฮฟวี่อ้วนสวัสดีคนดูด้วยยินดีต้อนรับสู่รายการใหม่ของโซเจอร์รายการลวกมัวๆทำอาหารของโซเจอร์
โอ้ นี่พวกเราแบบมาทำอาหารกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ใช่วันนี้ฉันจะมาทำอาหารเลี้ยงเพื่อนคนหนึ่งเฮฟวี่ที่เขากำลังจะมาบ้านของฉัน
โอ้เพื่อนคนนี้ของนายนี่แบบรู้จักกับนายมานานแค่ไหนแล้ว
โอ้รู้จักกันอย่างดีเคยไฟมาตัวตัวกันมาแล้วเฮฟวี่บอกเลยว่าฉันรักมากเลยคนนี้อย่า วันนี้เราจะทำอาหารให้เขากันเฮฟวี่
โอ้เราทำเมนูอะไรกันดีอ่ะ
แอะพูดถึงเขาก็มาแล้วเสียงเปิดประตูไปต้อนรับเพื่อนกันดีกว่าโอ้
อุ้ย วู้ ครั้งก่อนก็มาลอยฟ้านะ
ใช่รอบที่เขาจะมาทานอาหารที่บ้านของฉันเจ้าวิดี้มามาแหมบริการดีๆหน่อยรอบที่แล้วแกล้งนายจนแบบ dislike ถล่มทลายเหลือเกินนะ
โอ้ยนี่มันมีแต่คนรักนายนะรู้ไหม
รอบนี้เราจะไม่แกล้งเขาเราจะทะนุถนอมเขาอย่างดีเลยล่ะมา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 ก่อนอื่นมานี่เร็ว
โอ้โหทำไมถึงกระชากเขาอย่างนั้นเลย
เอาก็รีบไงมาตั้งโต๊ะมานั่งก่อนเราต้องบริการเออแขกก่อนนั่งโต๊ะนั่งโต๊ะก่อนแล้ว น้องโลลีไปเอาของของเขามาวางตรงนี้เร็วไป เอาของเขามาวางไว้ทำดีมากน้องโลลีเฮฟวี่ไปเอาเออของแก็บแก้มมาให้ทวิตตี้เพื่อนรักของฉันหน่อยแล้วเลิกยิงฟันได้ไหมนะฉันเริ่มแสบตาแล้ว
โอ้ทำไมฟันขาวจังวะเนี่ย
โอ้ใช่ใช่กันเหมือนกันเนอะ
พูดถึงอาการแสบตาต้องแก้ด้วยแว่น Ophtus เฮฟวี่น้อง กินไปละเพื่อนเพื่อนฉันดื่มน้ำไปละน้องๆคนไหนอยากได้แว่น Ophtus มาครอบครองสามารถไปสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์แฟนเพจ Facebook ของ Ophtus เลยนะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปไปสั่งซื้อกันได้และถ้าอยากได้ส่วนลดแล้วก็พี่โซเจอร์มีให้นะจ๊ะเอาไปเลยโค้ดโอเว่นนะครับบอกเขาว่ามาจากช่อง owenkingdom แล้วจะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาททำไมทำไมเพื่อนคนนี้เป็นคนที่นั่งยากเหลือเกินโอเคทวิตตี้ไหนแกก็มาแล้ววันนี้พวกเราจะเลี้ยงอาหารแกละกันนะช่วงนี้โควิดบ้านแกคงจะเออไม่มีอาหารกินยากจนออกไปไหนไม่ได้เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงทำอาหารเลี้ยงแกเองโอเคพวกเราจะทำอาหารกันละกันนะแต่ว่าครัวมันเล็กถ้าพวกนายอยากจะได้เออพื้นที่ครัวเพิ่มพวกนายต้องไปเคลียร์หนูข้างหลังก่อน
โอ้หนูเยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่พื้นที่ข้างหลังมันมีหนูฉันเลยเออไม่ได้ใช้เลยถ้าอยากได้ใช้แต่พวกนายต้องเคลียร์มันก่อนนะเคลียร์หนู <laughs> นี่หนูเหรอนี่หนูบ้านฉันเหรอ
อี นี่หนูบ้านนายนี่กลายพันธุ์หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะไม่ปกติ unusual unusual
โอ้โห
โซเจอร์หนูตัวนี้มันติดไฟ
เฮ้ยมันหนูเล่นไฟออกมา Whitty สนใจกินหนูเผาเปล่า
เกมเลยรสชาติอร่อยอร่อย
อาเท Whitty เผื่อนายนั่งรอแล้วเหงาอีกฉันให้หนูตัวหนึ่งอยู่เป็นเพื่อนนายกันนะ
โซเจอร์ครัวไฟไหม้อ้าวหายไฟไหม้แล้วเนี่ย เอ้ย
เฮ้ย
ทำไมกลัวไฟไหม้ได้แบบเชื่อพริบตากันนี้เนี่ยโซเจอร์บ้านนายมีไอทันปะเนี่ย
หมอป้าเคยมาแล้วอ้วกออกมาบอกเลยว่าเต็มถาดสัมผัสได้ถึงอาถรรพ์ในบ้านฉันแล้วเขาอ้วกออกมาไงเอาล่ะตัว Whitty วันนี้ฉันจะเออทำเมนูพิเศษให้นายเอาไปนม
แดกไปจะได้ขาว
กินเข้าไปเยอะๆจะได้ตัวสูงๆเข้าใจไหม
โอ้ได้สี่อ่ะมาครับให้กินเดี๋ยวนี้ดื่ม
Whitty บอกนี่ยังสูงไม่พอเหรอ
เออดื่มเข้าไปดื่มเข้าไปให้เยอะ ดื่มดื่มดื่มจากปกติที่สูงอยู่แล้วก็ใช้สูงกว่าเดิมอีก
นมที่มีคุณค่าต่อการเจริญเติบโตของเด็กแต่ผู้ใหญ่ชอบแย่งเด็กดูดอ่ะเปิดเพลงฟังแกไปแล้วกันนะบาลิสติกของแกเราควรมาเริ่มทำอาหารอย่างจริงจังกันได้แล้ว
แต่กลัวเรามีอะไรบ้างเนี่ยไม่เห็นมีวัตถุดิบอะไรเลย
ควงมีดเล่นลอยเนี่ย
นายต้องปลุกเสกมันขึ้นมาเองกันแล้วล่ะอ่ะน้องโลลี่เอาไปทอดให้ทีหนาทำไข่เจียว
ไข่เจียวหรือไข่ดาว
เออไข่ดาวไข่ดาว <laughs> จริงมันน่าจะทำไข่เจียวได้นะ
อุ้ยโซเจอร์นี่ฉันพบนี่มาด้วย
โอ้คู่มือทำอาหารของแม่ใหญ่เหรอ
ใช่แม่ใหญ่เขียนมาแต่แม่ใหญ่เขาก็ยังเออโกรธกอซิลล่าเมื่อก่อนอยู่
แอบไปจิกมาเออเล่มหนึ่งเอามาดูมาทำเองแก
มาดู
วันนี้เราไม่ได้มาเฉลิมฉลองวันเกิดให้ติ Whitty นะน้องเราต้องใส่จานด้วย
อุ้ย
อันน้องเอาใส่จานมาเอาไข่เออไข่ตกพื้นแล้วเนาะแบคทีเรีย
เฮ้ยเดี๋ยวกินดีๆอย่างนี้ไม่ได้นะเฮฟวี่
หิว
ไปอ้วกเดี๋ยวส้วม
แค่นี้เราก็ได้แล้วไข่ดาวจานแรกเอาไปเสิร์ฟที่เฮฟเวตายโดนโดนเบคอนฆ่าตายเอา
อ้าว มาแล้วครับโอ้โหโหโลโลโลอืมทานไข่ดาวให้อร่อยนะครับหน้าเขาดูไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่เนาะ
มีการโซถังแก๊สด้วยแต่ฉันบอกว่าฉันจะทำมือไงเราจะทำ homemade นะอ่ะเดี๋ยวผมจะป้อนคุณละกันนะอ่ะเนี่ยล็อบสเตอร์เอาละล็อบสเตอร์เผาเราจะบริการคุณอย่างเดียวที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะคุณ
น้อง
Whitty อย่าผมป้อนนะอ่าอร่อยเลยให้พี่เช็ดปากหน่อยปากเขาเลอะหมดแล้ว
เลย นี่เนี่ยนี่
เฮ้ยนี่น้ำอะไรเนี่ยโซเจอร์
เออ ฉันว่า dislike น่าจะถล่มเยอะกว่าเดิมอีกรอบนี้
นี่น้ำอะไรเดี๋ยวขอกินหน่อย
แกกินผงซักฟอกในห้องน้ำทำไม
สั่งว่าไปสิห้องน้ำเลยนะ
เอ้ยกากาแฟเออกาแฟ
เออเขาอาจจะแบบเดินทางง่วงๆเหนื่อยๆกาแฟช่วยได้
กาแฟแก้วหนึ่งครับนี่ครับนี่ถ้าถ้าไม่พอกดเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับคุณ Whitty ครับแกจะเอายาชูกำลังไว้เขาทำไม
เอ้ยยังไงทหารเขาใช้ดื่มกันเยอะมั้ง
มันไม่ได้เป็นทหาร มันเป็นแรปเปอร์มันเป็นแรปเปอร์
<laughs> โอ้หลังจากที่ฉันดื่มไปจำนวนมหาศาลทำทำให้กระเพาะของฉันนั้นมัน
ทำให้กระเพาะฉันมาสูญสลายสูญสิ้นทุกอย่างอะ
อู้ย
เฮ้ยเขาพาแล้วเขาเขาเขาหิวโมโหหิวใจเย็นนะครับเพื่อนมาบ้านเดี๋ยวผมจะเสิร์ฟอาหารดีๆให้แหละเฮ้ยเรามาทอดเนื้อกันดีกว่าต้องคุณภาพดีๆแบบเออที่มันหมักๆมานานๆแล้วเออแป๊บนึงนะฉันหาก่อนเออหมูหมักเออเออ
เอ่อ
เออ
อะไรมองฉันทำไม
โอเคเราก็ได้เนื้อแล้ว
เฮ้ยไม่เมื่อมีเนื้อเราต้องมีกับแก้มนี่
โรเจอร์ ก่อนนั้นเอานายเอาบางตอมาฟาดหน้าฉันทำไม
วิสกี้โรสเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะโซเจอร์ทำไมข้างขวดไปเขียนว่าวิสกี้โรสวะ
วิสกี้ของโรสแมรี่ผลิตภัณฑ์ของโรสแมรี่
อ่าลองให้เขาดื่มดูเผื่อเขาอาจจะชอบใจแล้วไก่งวงมาไง
คุณต้องชอบแน่ๆกับอาหารของครัวลวกมั่วๆของเราอ่านี่ครับเดี๋ยวผมป้อนอีกรอบนึงแล้วกันนะครับอ่ามอร่อย
อุ้ยฉันเห็นปากเขาเปื้อนๆอ่ะเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย นี่บ้านอะไรมีอะไรบ้างเนี่ยโซเจอร์
<laughs> มีแต่สิ่งอัปมงคลทั้งนั้นเลยการทำอาหารอย่างขมักเขม้นกับพวกเราทำให้เราได้อาหารมามากเลยล่ะทำไมในครัวมันร้อนๆเอ้ย เฮ้ยโอ้โหสามบุรุษกามตด
นี่เขาจะมาเป็นเชฟให้กับเราในวันนี้เหรอเนี่ย
โอ้วันนี้เขามาทำอาหารด้วยเดี๋ยวเขาทำพิซซ่าเหรอไม่น่าเป็นไงโอเคจะว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับเขาไว้เขาปล่อยเขาทำสิ่งที่เราต้องการเถอะ
โอ้ ใช่เลยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยโอ้น่ากลัว
กินเนื้อเข้าไปเยอะแล้วไม่นี่นะครับต้องกินผักตามไปนะให้มันตีกันจะได้ไม่เป็นไขมันนะอาคาบเอาไว้นะครับคุณ Whitty ครับเจ๊พายฉันอยากทำพาย
พายอะไรพายแอปเปิลพายหรือว่าพายฟักทอง
พายแอปเปิล
โอ้
เอ้ยไม่มีแป้งน้องโลลีเออไปไปตลาดข้างบ้านไปซื้อแป้งมาให้หน่อยสิ
ฮะบ้านนายมีตลาดข้างบ้านด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่น้องโลลีไปซื้อน้องซื้อแป้งมาแล้วใช่ไหมโอ้โหแป้งมาอย่างดีบอกเลยว่าเออเอาถลายมากับพื้นด้วย
โรเจอร์
これからはこの角で。
ไอ้สามลูกกำตัวเขาบอกว่าเขาอยากได้แป้งเพิ่มมาดีงั้นเอาไปใช้เลยกันนะครับอ่ะใจเย็นๆนะครับคุณ Whitty เรากำลังทำอาหารให้คุณกินอย่างไม่อั้นเลยแหละวันนี้คุณจะต้องกลับบ้านอิ่มท้องไปอีกหลายวันเลย
ว่าเดอะเกิดอะไรขึ้นนี่
ดูเหมือนว่า Whitty จะยังไม่พอใจมากพอสมควรนะความไม่พอใจของเขาทำให้หัวเขาระเบิดทีหนึ่งแปลว่าเราทำอาหารไม่ถูกใจเรายังไม่รู้ว่า Whitty อยากจะกินอะไรก่อนอื่นฉันตอนนี้ฉันกลัวบ้านฉันไหม้ฉันขอดับไฟก่อนขออนุญาตนะครับ เอาสบู่ไหมครับคุณสามบุรุษกามตูดครับทำอาหารอะไรเสร็จหรือยังครับ
โอ้
โอ้โห
นี่จากแบงโดอันนิดเดียวทำได้ถึงขนาดนี้เลยเนี่ย
ฉันว่าทำไมเขาถึงต้องการแป้งเพิ่มฉันว่าอันนี้ Whitty ต้องถูกใจแน่นอนฉันมั่นใจว่า Whitty ต้องถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอน
ไม่ขอเขาก่อนเหรอ
ไม่เขาก็ทำให้ Whitty แหละมันเราเขาไม่ทำให้เรากินหรอก
นึกว่าไงเขาจะทำให้กินกันเองมาแล้วครับโอ้
<laughs> โอ้แป้งพิซซ่าขนาดมาหือมาหวังว่าคุณจะกินอย่างอิ่มท้องครับโอ้โหอันนึงมันหนาขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
ใช่ว่าใช่เอ้ย
หมดภายในพริบตา
อ๋อ แล้วว่าแต่ทำไมเขายังฆ่าผักไว้อยู่เนี่ย
เขาไม่กินผัก <laughs> แต่เขากินพิซซ่าหมดหมดภายในแป๊บเดียว
มาดูสีหน้าสามลูกกับตุกันน่าจะภูมิใจนะ
ดื่มเครื่องดื่มตามไปด้วยนะครับอ่าอ่าดื่มให้หมดนะครับอุตส่าห์ทำอาหารให้ถ้าแกกินไม่หมดฉันจะฆ่าแก
ไม่นะสามลูกกับตุอยู่ในนี้นานเกินไป
เราควรเอาเขาออกไปได้แล้วล่ะเขาหมดหน้าที่แล้ว
ฮะ มาไวไปไว
โอ้ยห้องห้องครัวไฟไหม้แล้วโซเจอร์
โอ้ย
เออขอให้พวกคุณพักผ่อนอย่างสบายนะครับคุณทำอาหารได้ดีมากเลยพวกคุณวันนี้
อ้าวแล้วว่าแต่เอาไปเขายัดในถังขยะทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปยังไงเขาไม่ยอมออกจากบ้านอ่ะไอตัวนอกบ้านเนี่ยส่งเฮฟวี่อ้วนไปจัดการสิ
เว้ย
ออกไปจัดการให้พี่ไปแล่เนื้อมันมา
ว้า
ทุกอย่างสามารถเป็นอาหารให้ Whitty ได้แล่มาจากข้างนอกนี่แหละ
เดี๋ยวว่านี่นะเอาเนื้อแมลงมาทำอาหารแล้วเนี่ย
เยี่ยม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 เนื้อเกรดดีเหลือแค่เอาไปเผา
อุ้ย
เฮฟวี่มันใหญ่เกินใช้เออห้องใต้ไอ้ไอ้นี่ไอ้ใต้ไอ้ใต้บันไดเป็นประโยชน์
อย่าบอกนะนายจะเผาห้องนายจะเผาข้างในนั้นให้มันเกรียมไปเลย
ฉันจะล ฉันจะลมควันห้องไงของให้ฉันยืมมาจากไพโร
ฉันเตรียมขวานมาแล้วเนี่ย
นี่คือกระบวนการการเผาแบบถูกวิธี
โอ้
ไม่ต้องห่วงเรากำลังเผาเนื้ออยู่ ดูหน่อยสิว้าวดูเหมือนว่าเนื้อจะเออโอเคแล้วล่ะสงสัยเออชาติที่แล้วเขาน่าจะเป็นเออทีเล็กมาก่อนนะ
โอ้ยทีเนื้อนี่แบบโอ้โหสวาปามเร็วเกิน
ยินดีด้วยคุณเออได้เออผ่านวันที่เออโหดร้ายเรียบร้อยแล้วคุณได้รับประทานอาหารของพวกเราครัวเออลวกมั่วๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณเดวิตตี้ครับ
หวังหวังว่ากระเพาะเออ โอ้เอาเขากลับบ้านกันเถอะก่อนที่นี่จะไม่เหลือ
โอเคครับคุณน่าจะอิ่มแล้วนะครับแล้วของของคุณอยู่ไหนครับโอ้โหดำอย่างงี้เสียแย่เลยเว้ยเราต้องทำบางอย่างไม่งั้นเดวิตตี้จะโกรธหนักมากๆ
โอ้ไม่นะของรักของห่วงเขาแล้วน่ะ
เครื่องเล่นเพลงเขาเราต้องซ่อมอย่างนี้แหละผมได้ทำการซ่อมให้คุณเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหเวอร์ชันโปร่งแสง
มันกลายเป็นเอ่อวิทยุที่สามารถมองเป็นเหมือนกระจกดูหน้าอันอัปลักษณ์ของคุณเองได้ครับ <laughs> ทำไม
เออเจ้า
ทำไมเขาไม่ลุกอะ
ผมใส่เขาเพลียมาก
อ๋ออิ่มแล้วสินะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเออไปนอนพักที่รถก็ได้นะครับเดี๋ยวพอเริ่มย่อยเริ่มอิ่มแล้วค่อยกลับบ้านนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะส่งคุณกลับออกไปข้างนอกอยู่นี่แหละครับภารกิจสำเร็จได้ดีมากๆขอให้คุณเออเดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพนะครับคุณทวิตตี้เอาล่ะคนดูก็จบไปแล้วสำหรับการที่พวกเรามาเออทำอาหารให้ทวิตตี้แบบ homemade นะ
ใช่แล้ว
บอกเลยว่าพึงพอใจแน่นอนกับครัวลวกมั่วๆของเรา
ใช่แล้วอุ้ยมีสาวบุรุษกับตูดมาทำอาหารให้ด้วยนะ
ใช่แล้วพวกเขาเอายังไม่กลับไปอีกแล้วเนี่ย
เออก็นายทิ้งเขาลงถังขยะ
โชว์โชว์วิชาเออตัวอ่อนอยู่ใครที่ดูมาจนจบพวกเราสี่คนก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับและถ้าชอบก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสี่คนในการทำคอนเทนต์ gmod ต่อไปด้วยนะจ๊ะ มีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook อยู่ใต้คลิปสามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารพวกเราได้นะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปเข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้พวกเราสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ
Shine through if you believe it's true. Baby, won't you let the
ไหนอ่ะ
กำลังเข้าไปมาแล้วเอ้ยโอ้โห
อุ้ย
นี่มันผู้รักษาการ
นี่นี่นี่ ถึงเวลาใช้ปืนพวกนี้แล้วล่ะโอ้โห
ตาย ตายให้หมดปฏิกรณ์นิวเคลียร์อยู่ไหน ไว้ตัวอะไรเนี่ย
โอ้
เปล่า
อีอี